ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำ Pick a card เล็กๆนะคะ เสียงเบาหน่อยนะคะ เพราะว่ากลางคืนเพื่อนนอนแล้วนะ ค่ะ ก็เป็นเรียกว่า mini pick a card แล้วกันนะคะ ก็จะมีไพ่สามกองให้เลือก กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ เลือกเลย หนึ่ง กองที่หนึ่ง Primrose นะคะ กองที่สอง Peony ค่ะ กองที่สาม Pink Rose นะคะอ่า เลือกได้แล้วก็มาดูกันเลย ดูกันแบบเสียงเบาๆนะจ๊ะนะกองแรกได้อะไร Primrose Youthful Love อืม อืม เขาคิดยังไงกับคุณนะ เหมือนกับเขาคิดกับคุณเหมือนกับกองที่หนึ่งนะ เป็นเหมือนกับคุณเหมือนมีความเป็นเด็กในความรักความเป็นเด็กในที่นี้ก็คือเหมือนกับเข้าใจอารมณ์ของรักแบบเด็กๆไหมเออ ประมาณนั้นนะ แล้วก็นี่ first emotion of love แล้วก็เหมือนกับว่า นี่อาจจะเป็นรักที่เหมือนกับ เออ มัน first first มันไม่ได้เป็นรักแบบแบบแบบคงที่เหมือนผู้ใหญ่อะค่ะคุณนะ Emotion and Intuition นะคะ ซึ่งเขาอะอยากได้ความรักที่มันแบบ make sense มากกว่านี้นะคะ ก็ blissful pleasure นะคะ ซึ่งเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนกับมีความคาดหวังว่าจะได้ความรักเหมือนเทพนิยายที่มันโรแมนติกหรืออะไร อย่างเงี้ยคุณ คือมันไม่ใช่ความรักที่หวานแหววหรือยังไง มันมันพูดไม่ถูกนะ แต่เป็นความรัก อยากได้ความรักที่มันดีอะค่ะ ดีในแบบที่คุณคิดว่าดีนะ แต่สำหรับเขาคือไม่ใช่อะเนาะ เออ นะ มา มาดูกองที่สองนะคะ Peony Peony นะคะ Prosperity Compassion นะคะ อืม เขาคิดว่าคุณดูดีทีเดียวนะ แล้วก็เป็นสาวเก่งสาวที่เป็นไงอะ คือเป็นคนที่ที่สมเป็นผู้หญิงอะเอา สมความเป็นผู้หญิงนะ อืม มีอะไรอีก อืม มี Morning Glory นะคะ Affection and Determination โอ้โห แล้วเขา คุณโดนใจเขาอย่างแรงนะคุณ โอ้ยคุณ ฉันอยากกรี๊ดแต่ว่าตอนนี้ฉันใช้เสียงมากไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปขยายความใน Pick a card แบบจัดเต็มกันเนาะ ตอนนี้เอาเป็นแบบหายคิดถึงการไปก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวอ้อมีนัดที่โรงพยาบาลเนาะ ไปรับยาค่ะ ไปรับยาช่องสอง <laughs> นะ อืม เขาสนใจคุณเลยแหละ อืม เขาสนใจคุณนะเนี่ย Hidden Year Thankfulness for understanding แล้วเหมือนกับคุณมีความเข้าใจในระดับความสัมพันธ์ความรัก คือคนที่เลือกกองเนี่ย อาจจะเป็นความรักในวัย วัยทำงานหรือวัยที่มันมาชัวร์แล้วนะคุณนะหา Camellia Destiny โหคุณ นี่แหละค่ะ อนาคตแม่ของลูกของฉัน กองสองใช่เลยเนี่ย แม่ของลูกนะคะ ซึ่งมันจะต่างจากกองหนึ่ง กองหนึ่งเนี่ยจะเป็นความรักแบบวัยรุ่น กองที่สองนี่คือแบบ เออ เขามองหาแม่ของลูกนะคะ เขาไม่ได้แบบ flirt เล่นๆนะ เออ ซึ่งคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย เออ เขาก็ เขาก็ เขาก็น่าจะมอง มองหาแม่ของลูกเหมือนกัน แต่เผอิญว่ากลุ่มที่เลือกคนที่หนึ่งเนี่ย คือยังทำตัวเป็นเหมือนกับ ยัง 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 เขาเรียกว่ายังไม่มาชัวร์นะคะคุณนะ ยังไม่โตพอ มาดูกลุ่มคนที่สามนะคะ Pink Rose ค่ะ ได้ Grace and Sweetness นะคะ โอ้โห คุณดูแบบ สูงส่งแล้วก็อ่อนหวาน อ่า สูงส่งอ่อนหวานนะคะ หน้า Sacred Lotus นะคะ Enlightenment นะคะ แถมเป็นคนที่แบบ คือคุณ คุณยอดเยี่ยมคุณเก่งนะคะ คุณเฉิดฉายได้แหละ แล้วก็ Coreopsis นะคะ Coreopsis นะคะ always joyful นะคะ คือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากด้วยนะคุณ เออ เนี่ย Venice Mellow Delicate Fleeting Beauty นะคะ อืม แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบ คือ แต่เขา เขาค่อนข้างกลัวคุณนะ เอาจริงๆเนี่ย จากไพ่ใบเนี่ย เพราะว่าคุณนะ คือเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงในฝันเลยตามไทป์ตามสเปคของชายหนุ่มเลยใช่ไหม คุณเป็นผู้หญิงในฝันนะ เออ คือคุณมีทุกอย่างทั้งความอ่อนโยน ความหวาน ความแบบเป็นคุณ มันฉายหมดเลยอ่ะ เออ มันฉายในตัวคุณหมดเลยอ่ะ คืออันเนี้ยเป็นแม่ของลูกแบบธรรมดาแบบรักแรกพบนะ แต่คุณนี่คือดอกฟ้า โอเคไหม ประมาณนี้ เขามองคุณเป็นดอกฟ้านะ แล้วเขาก็มองตัวเองเป็น เป็น เป็นอะไรดี โอเค เป็นรู้สึกแบบต้อยต่ำกว่าเขานิดนึงนะ ประมาณว่าแบบ ฉัน ฉันจะเด็ดดอกฟ้าดีไหม อะไรประมาณนี้ คุณเอ้ย ไปอ่อยเขาหน่อยคุณ <laughs> ถ้าคุณ ถ้าคุณก็ชอบเขานะ ไปอ่อยเขาหน่อย <laughs> คนนี้ไม่กล้าไต่หรอกเชื่อเหอะ ไปอ่อยเขาเลยนะคนเนี้ย อืม ส่วนคนเนี้ยกองสองเนี่ย กองสอง กองสอง คุณก็แบบ คุณก็ไม่ต้องอ่อยนะ คือเขาชอบคุณอยู่แล้วนะ เขาพร้อมจีบนะ แต่คนเนี้ยเขาไม่กล้า <laughs> นะ โอเค ก็เดี๋ยวพบกันใหม่กับ Mini Pick a card นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟัง แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วางไพ่ไปหมดแล้วก็เลยต้องเอา ต้องเอาผ้าขนหนูมาปูเย็บทับไว้นะคะ เป็นคลิป คลิปที่จะทำตอบจากคลิปนี้เนาะ เพราะว่าวันนี้ทำไม่ทัน วันนี้งานเยอะจริงนะคะ โอเคค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ